คนที่มีประเด็นต่อกัน เขาอยากบอกอะไรกับคุณ คนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกันเดียวกันกับคุณ ดาวน์โหลดพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาอยากจะบอกความในใจอะไรกับคุณ คนคนนี้ คนที่เคยมีประเด็นต่อกัน เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ เขาอยากจะบอกความในใจอะไรกับคุณ คนคนนี้ คนที่เคยมีประเด็นต่อกัน ห้าใบนะ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขามีความในใจอะไรที่จะบอกกับคุณ คนที่เคยมีประเด็นต่อกัน ชาวธาตุลมใต้สำรับ สิบถ้วยกรกฎพิจิกมีนที่ผ่านมาคุณสองคนมีความสุขร่วมกันอย่างมากมาย มีความรักที่อบอุ่นอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา Ten of Cups ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ที่ผ่านมาคุณมีความสุขอยู่ร่วมกันอย่างมากมาย Nine of Pentacles คุณมีความสุขกับตัวเอง คุณมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ชาวธาตุดินประสบกันก่อน คุณมีความสุขกับตัวเองอย่างมากมาย Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตาวาสนาของคุณสองคนยังไม่ขาดจากกัน Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตากองล้อวาสนาของคุณ Wheel of Fortune The Death คุณสองคนที่ผ่านมามีการตัดจบกัน คุณสองคนที่ผ่านมามีประเด็นต่อกัน ต่างคนต่างเดินออกจากกัน ต่างคนต่างหันหลังให้กัน คุณสองคนได้ตัดจบกัน The Death The Chariot จากการที่การตัดจบกัน จากการที่เดินออกจากกัน เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้ของคุณ เขาอยากที่จะเดินทางหาคุณนะ คนคนนี้ The Chariot เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทาง คนคนนี้เป็นคนทางไกล เรามาขยายไพ่กันนะ Queen of Swords คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ คุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง Queen of Swords ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม King of Swords คุณเขาก็เป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงเช่นกัน คุณสองคนต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างมีทิฐิ ราชาดาบกับราชินีดาบ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กัน ที่มีประเด็นต่อกัน ณ เวลานี้ คุณสองคนอยากกลับมาพูดคุยกัน อยากกลับมาเจอกัน อยากกลับมาปรับความเข้าใจกัน เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาคนคนนี้เขามาปรับความเข้าใจคุณคุณสองคนมีความ รักที่ดีต่อกันต่อจากนี้ไป เขาอยากจะขอโทษคุณที่เรื่องราวที่ผ่านมา จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ความในใจของเขาที่มีต่อ คุณเวลานี้เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากจะ ขอโอกาสจากคุณคนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เวลานี้เขาอยากขอโอกาสจากคุณ เขาคิดถึงความหลังที่ผ่านมาเคยมีความสุขร่วมกันมีครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตา เขาคิดถึงวันนั้นและวันนี้เขาอยากจะมีวันนั้น วันนี้เขาถึงต้องมาขอโทษคุณคนคนนี้จากการที่ตัดจบกันจากการที่เดินออกจากกัน เวลานี้เขามาขอโอกาสจากคุณคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะราชินีดาบกับราชาดาบต่างคนต่างมีโก้ต่างคนต่างไม่ยอมกันคุณสองคนที่เคยมีประเด็นต่อกันแต่เวลานี้เขา ขอโอกาสจากคุณนะคนคนนี้ความในใจของเขาอยากจะมาขอโอกาสจากคุณ